สวัสดีครับแฟนคลับมหาเฮงทีวีทุกท่านครับวันนี้ครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วครับสำหรับคำทำนายดวงตามตำราของไทยโบราณวันนี้ผมจะขอทำนายดวงครับสำหรับท่านที่เกิดในปีมะโรงจะเป็นการวิเคราะห์ดวงครับประจำครึ่งปีหลังของปี 2568 กันนะครับผมเป็นยังไงบ้างครับชาวปีมะโรงครับผ่านมาครึ่งปีแล้วนะครับสุขภาพร่างกายนะครับความสุขเป็นยังไงครับเต็มเปี่ยมไหมครับปีนี้นะครับถ้ายังนะครับครึ่งปีหลังเดี๋ยวเรามาช่วยวางแผนกันนะครับผมต้องบอกเลยนะครับว่าคนที่เกิดปีมะโรงเนี่ยนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยผมก็เกิดปีมะโรงนะครับเหมือนกับทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมต้องบอกเลยนะครับคนเกิดปีมะโรงเนี่ยคุณคือมังกรแห่งฟ้าเลยแหละนะครับครึ่งปีแรกเนี่ยนะครับคุณอาจจะรู้สึกเหมือนมังกรที่ไม่มีปีกที่มังกรที่เป็นลอยไม่ได้นะครับอยากจะพุ่งอยากจะทะยานนะครับอยากจะดันตัวเองไปแต่มันก็มีบางอย่างถ่วงเอาไว้นะครับรู้สึกเหมือนผมไหมครับอันนี้ผมเนี่ยผมว่าผมมาเป็นอย่างนี้เลยในช่วงครึ่งปีแรกนะครับมันเหมือนแบบเฮ้ยมันจะไปอ่ะมันเหมือนมันจะได้ดีมันเหมือนมันจะได้เงินก้อนใหญ่แต่มันก็ไม่ได้นะครับผมก็เลยเปรียบเทียบว่าเอ้ยมันเหมือนแบบมังกรที่เราแบบไม่ได้พังงาดขึ้นไม่ได้ลอยขึ้นสู่ฟ้าได้เนาะนะครับเหมือนไม่มีปีกยังไงอย่างนั้นนะครับแต่คุณฟังให้ดีนะครับครึ่งปีหลัง 2568 นี้ครับดวงชะตาของคุณกำลังจะขยับแล้วนะครับเหมือนมีลมใหม่นะครับพัดมาใต้ปีกของคุณนะครับที่จะพร้อมให้คุณลอยได้อย่างเหนือปัญหาเลยนะครับลอยได้อย่างชิวๆเลยนะครับแล้วก็จะมองเห็นทางออก ที่ชัดเจนขึ้นนะครับใครที่มีอุปสรรคใครที่มีอะไรบางอย่างเนี่ยคุณจะเริ่มมองเห็นทางออกนะครับในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะครับแต่ก่อนจะพบกับคำทำนายดวงครับท่านไหนที่เข้ามาเจอผมวันนี้ครั้งแรกครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ทางช่องไว้ด้วยนะครับเพื่อที่คุณจะไม่พลาดสำหรับการรับชมคำทำนายดวงใหม่ๆรับพลังงานดีๆรับสิ่งดีๆจากทางผมแน่นอนนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเรามารับชมคำทำนายดวงกันดีกว่านะครับดวงด้านการงานนะครับ เขาบอกว่าจังหวะดีมาแล้วนะครับแต่คุณห้ามหลุดโฟกัสเป็นอันขาดนะครับงานของคนปีมะโรงครึ่งปีหลังนี้ครับเรียกได้ว่ากลับมาเป็นปีมังกรอีกครั้งนะครับมังกรจะคึกคักมังกรจะผงาดนะครับโปรเจกต์ที่ติดโปรเจกต์ที่เลื่อนนะครับหรือแม้แต่คนที่เคยลังเลจะร่วมงานกับคุณเนี่ยจะกลับมาอีกครั้งนะครับในช่วงครึ่งปีหลังนี้ครับโดยเฉพาะช่วงเดือนสิงหาคมถึงเดือนตุลาคมครับใครที่กล้า present ตัวเองนะครับกล้าพูดในที่ประชุมนะครับจะมีคนยกมือเห็นด้วยกับคุณยกมือสนับสนุนกับคุณแบบที่คุณไม่คาดคิดมาก่อนนะครับโอ้โหดวงเปิดจริงๆครับครึ่งปีหลังนี้ส่วนใครนะครับที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับคุณต้องเน้นนะครับในเรื่องของภาพลักษณ์และการจัดวางระบบใหม่นะครับไม่ใช่แค่ทำงานเก่งไม่ใช่แค่เป็นคนเก่งนะครับแต่ต้องทำให้ลูกค้าเชื่อมั่นนะครับนี่คือกุญแจสำคัญของคุณในช่วงครึ่งปีหลังนะครับมีเกณฑ์จะได้ลูกค้าใหม่นะครับจากต่างพื้นที่นะครับหรือช่องทางออนไลน์เนี่ยจะเติบโตมากยิ่งขึ้นนะครับในช่วงครึ่งปีหลังเพราะฉะนั้นคุณลองเสริมภาพลักษณ์นะครับจัดระบบ การทำงานเนี่ยให้ดีนะครับแล้ว เขาเรียกว่าแล้วองค์กรเนี่ยมันจะไปได้ดีขึ้นนะครับแต่อีกอย่างหนึ่งนะครับคือเขาเรียกว่าฟังหูไว้หูแล้วกันนะครับ การจัดที่ทำงานสถานที่ทำงานให้น่าอยู่นะครับให้แบบมองแล้วสบายตานะครับอาจจะไม่ได้ลงทุนอะไรเยอะนะครับซื้อของมาประดับมาตกแต่งอะไรบางอย่างให้มันแบบอย่างพนักงานทำงานก็รู้สึกแบบรีแลกซ์รู้สึกชิลรู้สึกไม่เหนื่อยไม่เครียดอันนี้ก็จะทำให้องค์กรคุณไปได้ไกลขึ้นเขาบอกองค์กรที่จะไปได้ไกลก็ต้องมีพนักงานที่ดีที่เก่งนะครับที่ลุยงานเพราะฉะนั้นพื้นที่ในออฟฟิศก็สำคัญก็ลองตกแต่งปรับดูนะครับส่วนท่านไหนนะครับ ที่ทำงานอิสระครับเป็นฟรีแลนซ์นะครับ คุณจะเริ่มมีงานที่ทำแล้วต่อยอดได้นะครับไม่ใช่ทำแล้วจบทำแล้วจบแต่ทำเสร็จคุณจะต่อยอดไปได้นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากนะครับมีโอกาสที่จะได้งานจากต่างชาตินะครับหรือจากองค์กรที่มั่นคงนะครับข้อดีของครึ่งปีหลังคือนะครับคุณจะเริ่มเลือกงานได้นะครับไม่ใช่แค่แบบรับไปหมดเนาะนะครับแต่ถ้าผมพูดอย่างนี้นะครับไม่ใช่ว่าโอ้โหอะไรก็เลือกไปหมดนะครับคือผมบอกว่าเลือกได้เนี่ยคุณลองเลือกงานที่ทำน้อยแล้วได้มาก นะครับหรือทำแล้วมันเข้ากับคุณอ่ะคุณทำแล้วคุณจะทำมันออกมาได้ดีคุณเลือกเพื่อที่จะต่อยอดไปข้างหน้าได้ นะครับไม่ใช่ว่า อะไรอะไรก็ไม่รับไปหมดเลยนะครับอย่างเงี้ยเดี๋ยวคนจะไปว่าต่ออีกนะครับส่วนดวงด้านการเงินนะครับ งานการเงินครึ่งปีหลังเนี่ยจะฟื้นคืนแล้วนะครับแต่ก็ยังต้องอาศัยนะครับการมีวินัยอยู่นะครับดวงการเงินของปีมะโรงเนี่ยนะครับจะเริ่มกลับมาเป็นบวกแล้วครับผมรายได้นะครับจะเพิ่มขึ้นจากหลายทิศหลายทางนะครับโดยเฉพาะสิ่งที่เกี่ยวกับการพูดการเจรจานะครับหรือการให้คำปรึกษานะครับแต่สิ่งที่คุณต้องระวังเลยนะครับคือเงินที่เข้ามาเนี่ยกับรายจ่ายที่ไหลออกเนี่ยผมต้องบอกเลยนะครับชาวปีมะโรงฟังดีๆนะครับมันอาจพอๆกันนะครับรายจ่ายที่ต้องระวังนะครับก็คือค่าซ่อมแซมซ่อมบ้านค่ารักษานะครับอะไรต่างๆเนี่ยเกี่ยวกับการ ฉุกเฉินเนี่ยเป็นค่าใช้จ่ายฉุกเฉินเนี่ยอันนี้ผมฝากระวังไว้ด้วยนะครับอย่าเพิ่งรีบลงทุนอะไรใหญ่ๆนะครับถ้ายังไม่ได้มีทุนสำรองเผื่อฉุกเฉินนะครับอันนี้ขอเตือนไว้เลยนะครับช่วงนี้คุณควรหาอะไรเล็กๆนะครับมาช่วยสร้างระเบียบในการเงินนะครับในชีวิตนะครับเช่นบันทึกรายวันนะครับแยกกระเป๋าเงินนะครับใช้ของช่วยเตือนค่าใช้จ่ายนะครับ มันมีหลายคนนะครับก็เคยแชร์มาเหมือนกันว่า คือบางทีหลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยกระเป๋าเงินเนี่ยมันไม่สำคัญเนาะนะครับแต่ผมต้องบอกเลยนะว่ากระเป๋าเงินเนี่ยสำคัญมากๆนะครับไม่ใช่ว่าจะเสริมจมูกอะไรนะครับกระเป๋าเงินที่แยก ที่เก็บเงินนะครับได้ชัดเจนเนาะที่มีช่องอะนะครับมีช่องให้เก็บบัตรให้เก็บเงินนะครับแต่ถ้าสมมติว่าถ้าแยกได้นะเก็บบัตรก็แยกไปเลยก็ดีนะครับก็อยู่ที่ใครสะดวกถ้าใครไม่สะดวกก็เอามารวมกันได้นะครับคือถ้าแยกกระเป๋าเก็บบัตรไปกันหนึ่งอันนี้เราก็จะเก็บได้มากขึ้นเนาะนะครับแล้วกระเป๋าเงินเนี่ยพยายามหากระเป๋าเงินที่มีช่องเก็บเงินหลายๆช่องนะครับช่องนี้สำหรับใช้จ่ายเป็นประจำนะครับช่องนี้เก็บช่องนี้คือลองแบ่งนะครับแบ่งเป็นช่องว่าแต่ละช่องจะเอาไว้ทำอะไรนะครับอันนี้ จะเป็นการช่วยเตือนคุณได้นะครับเกี่ยวกับการใช้จ่ายนะครับเกี่ยวกับการบริหารทางการเงินเนาะนะครับก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆลองเอาไปปรับใช้นะครับบางที มันอาจจะไม่ได้แบบมันอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องที่มูเสมอไปนะครับแต่มันเป็นเรื่องของการจัดระเบียบเงินของเรานี่แหละนะครับเราจะรู้ว่าเงินแต่ละช่องเนี่ยเราจะเอาไว้ทำอะไรนะครับถ้าอยู่ช่องเดียวกันหมดนะโอ้โหจ่ายเปจ่ายเปจ่ายหมดนะครับอันนี้ลองดูนะครับ ส่วนดวงด้านความรักนะครับ คนโสดนะครับมีลุ้นเลยนะครับครึ่งปีหลังนี้นะครับคนมีคู่ก็ต้องรู้จังหวะพูดนะครับไม่ใช่แบบหลับหูหลับตาพูดเนี่ยโอ้ระวังมีเรื่องมีราวทะเลาะกันได้นะครับคนโสดปีมะโรงนะครับโอ้โหดวงเปิดแล้วครับดวงความรักเปิดแล้วช่วงเดือนกันยายนถึงเดือนพฤศจิกายนครับมีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่เข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวนะครับคนที่เข้ามาเนี่ยจะอายุมากกว่านะครับหรือเป็นคนที่เคยเห็นผ่านตากันมาก่อนแล้วนะครับแต่คุณไม่เคยสนใจเขาไงนะครับจุดที่น่าสนใจคือนะครับการที่คุณได้คุยกันแล้วเนี่ยคุณจะรู้สึกโล่ง คุณจะรู้สึกสบายใจนะครับมากกว่าความหวือหวามันคือความสบายใจนะครับถ้าคุณไม่รีบตัดสินใจนะครับความสัมพันธ์นี้อ๋อผมใช้คำผิดถ้าคุณไม่รีบตัดสินนะครับว่าเขาเนี่ยเขาไม่ใช่หรอกไม่เหมาะสำหรับคุณหรอกนะครับ ผมบอกเลยนะว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเติบโตไปได้อย่างมั่นคงนะครับอย่ารีบตัดสิน คนในครั้งแรกนะครับหรือว่าแค่ไม่กี่วันลองเปิดใจคุยกันก่อนแล้วคุณจะรู้ว่าคนนี้ที่ทำให้คุณมีความสุขในอนาคตนะครับส่วนคนที่มีคู่นะครับช่วงนี้อารมณ์คุณอาจเหวี่ยง เหวี่ยงง่ายนะครับเหวี่ยงโดยไม่รู้ตัวนะครับเพราะความเครียดจากงานมันสะสมเยอะเหลือเกินนะครับระวังคำพูดที่เผลอพูดแรงนะครับแล้วทำให้คนรักคุณเนี่ยเสียใจนะครับบางทีเนี่ยเขาไม่ได้พูดหรอกว่าเขาเสียใจแต่อาจจะแอบไปร้องไห้แอบไปเสียใจสะสมกลายเป็นแบบเครียดซึมเศร้าอีกนะครับแล้วก็ทะเลาะกันเก็บกดไปนะครับถึงสักวันหนึ่งโอ้ทะเลาะกันแรงอันเนี้ยมันจะกลับมาไม่ทันนะครับ แต่ถ้าคุณเป็นคนพูดดีมีเวลาให้กันนะครับแม้เพียงวันละ10นาทีผมบอกเลยว่าความรักก็จะกลับมานุ่มนวลนะครับเหมือนวันแรกที่คุณคุยกันนะครับแม้เวลาน้อยแต่คือแบบโอ้โหมันคิดถึงกันอยู่ตลอดเวลา สุขภาพพลานามัยนะครับ ครึ่งปีหลังก็ผม ถือว่าสุขภาพจะแข็งแกร่งแข็งแรงขึ้นนะครับแต่ก็อย่าชะล่าใจไปนะครับเพราะว่าครึ่งปีหลังนี้นะครับแม้สุขภาพคุณจะดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะใครที่แบ่งเวลามาพักผ่อนได้จริงๆนะครับแต่ผมก็ต้องเตือนเลยนะครับคือผมอยากให้ระวังเกี่ยวกับอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะครับอุบัติเหตุจะเกิดขึ้นจากความรีบร้อนของคุณนะครับเช่นหกล้มสะดุดเดินชนเดินไปโดนนู่นนี่นั่นนะครับบาดเล็กน้อยนะครับกับอีกอย่างคือโรคเครียดนะครับอันนี้เรื้อรังแบบคุณไม่รู้ตัวนะครับเช่น คุณนอนไม่พอนะครับนอนหลับไม่สนิทเหนื่อยล้าสมองล้านะครับถ้าช่วงนี้คือถ้าคุณรู้ตัวว่าช่วงนี้หัวคุณตื้อนะครับผมแนะนำนะลองเปลี่ยนกลิ่นในห้องนะครับอาจจะเป็น ที่ฉีดน้ำหอมที่ฉีดปรับอากาศนะครับหรือ เปลี่ยนมุมพักสายตานะครับลองตกแต่งบ้านเนี่ยนะครับให้มีมุมที่ให้แบบได้พักสายตาลงมาบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นต้นไม้เล็กๆนะครับหรือจะเป็นตกแต่งห้องแบบเทียนหอมน้ำมันอโรมานะครับคืออันนี้มันทำให้เราสดชื่นได้มันทำให้เราผ่อนคลายนะครับแล้วคุณอาจจะเขาเรียกว่าอะไรอาจจะหลับสนิทมากกว่าเดิมนะครับแล้วจะแฮปปี้นะครับก็ลองจัดดูนะครับผม สิ่งที่ผมอยากจะ เตือนเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ก็ไม่ได้มากเนาะนะครับไม่เขาเรียกว่าอะไรครับมันมีแหละนะครับแต่ก็ไม่ได้หนักนะครับสิ่งที่ปีมะโรงต้องระวังในครึ่งปีหลังนี้นะครับก็คือการยึดติดกับสิ่งเดิมมากเกินไปนะครับบางอย่างเนี่ยนะครับที่คุณเคยทำแล้วมันไม่ work นะครับตอนนี้มันอาจไม่ตอบโจทย์คุณแล้วนะครับถ้าคุณไม่กล้าเปลี่ยน คุณอาจจะพลาดโอกาสใหม่ที่กำลังจะมาถึงนะครับจงกล้า reset นะครับชีวิตบางจุดจงกล้าเปลี่ยนชีวิตบางจุดแล้วคุณจะเห็นภาพใหม่ที่ดีกว่าเดิมแน่นอนนะครับส่วนโชคลาภนะครับ โชคลาภของปีมะโรงเนี่ยนะครับไม่ได้มาเพราะลุ้นนะครับแต่จะมาจากคนที่หยิบยื่นให้ นะครับ เช่นมีคนให้ของ มีคนแบ่งปันนะครับ หรือได้โอกาสจากคนที่นึกถึงคุณโดยที่ไม่คาดคิดนะครับ ถ้าคุณเสริมโชคนะครับ ให้ทำบุญเกี่ยวกับแหล่งน้ำนะครับ เช่นเติมน้ำดื่มฟรี บริจาคเครื่องกรองน้ำนะครับ หรือถ้าอยู่บ้านนะครับ ก็ลองจัดมุมที่มีน้ำเคลื่อนไหวเล็กๆนะครับลองซื้อมานะครับ ซื้อจาก Shopee ผมเห็นมีขายอยู่นะครับ เล็กๆไม่ได้ราคาไม่ได้แพงมากนะครับ เพื่อเสริมในเรื่องของโชคลาภนะครับ หรือบางทีเรามองมันสบายสบายตา มันอุ่นใจอะนะครับ ใครจะไปเที่ยวบางทีไปเที่ยวทุกครั้งก็อาจจะไปไม่ไหวเนาะนะครับ ลองตกแต่งบ้านผมว่าเราอยู่บ้านมากกว่าที่เที่ยวแล้วกันนะครับ ส่วนสีมงคลนะครับ ได้แก่สีน้ำเงินเข้ม สีขาวเงินนะครับ สีเทาอมเขียวนะครับ ตัวเลขนำโชคนะครับเลข 4 เลข 6 เลข 8 นะครับ โดยภาพรวมนะครับ ผมขอสรุปเลยนะครับว่าปีมะโรงเนี่ยคุณจะมีพลังกลับมาอีกครั้งนะครับ ความมั่นคงก็จะเริ่มก่อตัวครับ ปีมะโรงครึ่งปีหลังนี้นะครับ คุณจะเริ่มกลับมาควบคุมทิศทางของชีวิตตัวเองได้แล้วนะครับ งานก็เริ่มไป เงินก็จะเริ่มมา ใจจะเริ่มนิ่งนะครับ สิ่งเดียวที่คุณต้องมีคือ วินัยกับสตินะครับ เพราะถ้าคุณควบคุมอารมณ์ และจัดการพลังของตัวเองได้ ผมบอกเลยครึ่งปีหลัง ไม่มีใครหยุดคุณได้แน่นอนครับ ชาวปีมะโรง ครึ่งปีหลังนี้ถือว่าเด่นมากๆนะครับ ถ้าผมเปรียบเทียบคุณก็คือมังกรนี่แหละนะครับ มังกรเนี่ยจะไม่กลัวฟ้าไม่กลัวฝนนะครับ ถ้ามันเชื่อมั่นในพลังของตัวเองนะครับ คุณก็เหมือนกันครับ ครึ่งปีหลังนี้นะครับ อย่าหวั่นไหวกับคำพูดคนนะครับ อย่าเสียศูนย์เพราะอดีต ตั้งใจใหม่ครับ กลับมามีวินัย กลับมาโฟกัส แล้วคุณจะพุ่งขึ้นเหนือเมฆอย่างสง่างามครับ ผมขออวยพรให้ชาวปีมะโรงครึ่งปีหลังนี้นะครับ เป็นจังหวะใหม่ของชีวิตคุณมากๆเลยนะครับ ขอให้เต็มไปด้วยโชคดี เงินดีงานดีรักดีๆนะครับ และพลังดีๆ อยู่รอบตัวคุณนะครับ ขอให้ดวงมังกรของคุณเนี้ยนะครับ ตื่นแล้วเติมพลัง ขอให้เติมพลังแล้วมีพลังเยอะๆ พุ่งไปข้างหน้าแบบไม่หันหลังกลับมาเลยนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จทุกประการนะครับ ขอบพระคุณทุกคนทุกท่านนะครับ ที่รับชมรับฟัง สวัสดีครับผม